การเงียบและการไม่ตอบโต้ ไม่ใช่การยอมแพ้ หรือแปลว่าเราอ่อนแอนะคะ แต่การเงียบแล้วนั่งสังเกตดู คนที่เราขัดแย้งด้วย หรือคนที่กำลังใส่ร้ายป้ายสี หรือคนที่กำลังคิดไม่ดีกับเรากระทำอะไรบางอย่างออกมา มันทำให้เราได้ทันสังเกตเห็นว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไง เขาเคารพและเกรงใจเราขนาดไหน และการเงียบมันทรงพลังกว่าการที่เราจะไปนั่ง อธิบายอะไรต่ออะไร ให้คนที่ไม่ได้อยากรับฟังจากเราแล้วฟัง หากมีใครที่เรากำลังขัดแย้ง หรือคนที่ไม่ชอบเราเกลียดเรา เราอย่าไปเสียเวลาพูดหรืออธิบายอะไรเลยนะคะ เพราะสำหรับคนบางคนเขาไม่พร้อมที่จะฟัง เขาไม่พร้อมที่จะให้เราได้พูดอธิบายอะไรทั้งนั้นจำไว้นะคะ ใช้โอกาสนี้ ใช้ความเงียบนี้ในการเฝ้าสังเกตว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไง และท่องไว้ในใจเสมอ ว่าที่เราเงียบไม่ใช่เพราะว่าเรายอมแพ้ และมันไม่ได้แปลว่าเรากำลังอ่อนแอ แต่เป็นเพราะว่าเรากำลังเช็คธาตุแท้ของใครบางคนอยู่